ดูดิชาพ่อตาฮัลโหลยะที่มันกันใจดี
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Hello Aya เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำการ์ดวันแม่กันนะคะ เพราะว่าน้องเอยาจะต้องทำการ์ดส่งคุณครูที่โรงเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะนะคุณแม่นะคะ
ทูทู ไม่ใบยอเย
จะ วาดโครงให้น้องเอยา และให้น้องเอยาระบายสีลงไปในการ์ดโอเคไหมคะ อ่ะเดี๋ยวน้องเอยานะคะพู่กันอันนี้ลูก เดี๋ยวคุณแม่วาดโครงให้ก่อน วันนี้เนื่องในวันแม่ใช่ไหมน้องเอยาสัญลักษณ์ของวันแม่ก็จะเป็นดอกไม้ ดอกไม้ที่แทนวันแม่ก็จะเป็นดอกมะลิใช่ไหมคะเดี๋ยวพึ่งอันนี้โอเคแล้วเราก็ต้องวาดก้านก่อน
ไม่ใช่
วาดก้านดอกมะลิก่อนนะโอเคไหม วาดก้านลงมา
โอ้ย
โอเค แล้วก็วาด โค้ง
ไม่อีก
อายาทำเอง เอาดอกมะลิตรงนี้เหรออ๋อโอเคตรงนี้ด้วยนะโอเคอายาก็ต้องทำก้านมันขึ้นไป วาดก้านก่อน ขึ้นไปวาดก้าน โอเค
ไม่อีก
อายาทำเอง
ปีตัวนั้น
โอเคอายาก็ต้องวาดก้านขึ้นไปก่อนลูกแล้วค่อยวาดดอกไม้โอเคพอ stop โอเคอันนี้เดี๋ยวคุณแม่วาดเกสรตรงนี้ก่อนนะ ดอกไม้ต้องมีเกสรดอกไม้
ไม่ใช่ว่าไปแล้ว
ก็นี่ไงก็ต้องมีเกสรดอกไม้ไงถูกไหม
อันนี้เขาเอียใช่
ทีนี้วันนี้เดี๋ยวคุณแม่นะจะเอา cotton bud เห็นไหมเอามาทำให้มันเป็นช่อให้มันเป็นพุ่มดอกมะลิ นะอายาอยากเห็นแม่ทำยังไงโอเคเดี๋ยวคุณแม่ทำให้ดูนะ โอเคคุณแม่ดูซิ
โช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 
อายามสีหมดแล้วลูกเติมสีให้คุณแม่หน่อย สีหมดแล้วว่ะเติมสีขาวให้คุณแม่หน่อย
โอเคเอียค่ะให้
โอเค
แม่ไม่ถูกเอียเลย
โอเคค่ะว้าย โอเคพอแล้วค่ะลูก
ตาเอียมาตาเอียมา
อันนี้จิ้มแบบจิ้มตรงๆนะจิ้มตรงๆเอา cotton bud มาตรงๆแล้วอยากก็จิ้ม
ชอบปะ โอ้
ตรงๆจิ้ม โอเคค่ะ เร็วใกล้เสร็จแล้วเร็วเหลือจุดสุดท้าย น้องอายาเร็วเหลือจุดสุดท้ายค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ จิ้มตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ไปทำให้มันแห้งก่อนนะโอเคไหม แห้งแล้วมั้งเดี๋ยวคุณแม่ดูสิ เดี๋ยวเราจะไปทำการ์ดข้างในกันโอเคไหมคะพร้อมไหมคะ
พ่อ
โอเค แน่ๆอันนี้ใช่ไหมคะที่น้องอายาทำไว้ก่อนแล้วเทเลยเทใส่เลยค่ะ พอเกลี่ยให้กากเพชรอยู่ในวงกลมลูก โอเคไม่ดูสิ
คุณแม่ดูแม่แม่
โอเคค่ะคุณแม่ดูให้
ไม่ใช่แม่แม่
ให้เรียกแม่แม่โอเค อย่าให้เลยนอกกรอบนะโอเคเสร็จแล้วค่ะ โอเคเสร็จแล้วค่ะโอ้สวย
ต่อไปอันนี้
เลยลูก
ไก่เจ้าอีกค่ะ
อะไรคะเลยลูก
ไก่เจ้าอีกค่ะ
พ่อ
โอเค
<laughs> อย่าทำไปนะอย่าให้เลยขอบวงกลมทำนะตรงนั้นด้วยตรงข้างๆด้วยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่มาคุณแม่ไปเอากระดาษให้ นี่อายามาแล้วเขียนคนละอันกับแม่เดี๋ยวยาเขียนอันนี้ยาลองเขียนดูก่อนนะเขียนไงตัว I เขียนไงตัวนี้ขีด ลากลงขีดไหม แล้วก็หัวใจอย่างงี้หัวใจอย่างงี้นะแล้วก็เขียนตัว M O M ยาลองเขียนดูสิ
ให้มือ
I love mom พ่อโอเคโอเคพ่อต่อไปหัวใจหัวใจเขียนสิ อ๋อโอเคหัวใจยาแบบนี้ใช่ไหมคะโอเคแต่เราจะให้หัวใจมันสวยขึ้นดีไหมน้องยาดูนะน้องยาจับปากกาไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะน้องยาโค้งไปทางขวาแล้วก็โค้งหัวใจลงไหมแล้วก็ขึ้นแล้วก็โค้งลงโค้งลงด้วยค่ะ เห็นไหมหัวใจตัว M ตัว M เขียนไงลูกตัว M M เขียนนะคุณแม่สิ ลากขึ้นลากลงลากขึ้นลากลงโอเคเก่งมากต่อไปตัว O O แบบคุณแม่ O โอเคต่อไปตัว M อีกตัวนึง M ลากขึ้นลากลงลากขึ้นลากลงโอเคเก่งมากน้องยาเขียนได้แล้วนะโอเคน้องยามาเขียนในการ์ดเลยค่ะ
ได้ได้ได้
โอเค น้องยาเขียนตัว I ตรงนี้ลูก I
แม่แม่
I ขีดนิดนึงขีด ลากลง ขีดโอเคต่อไปหัวใจ โค้ง โค้งปิดโอเค ต่อไป M M โอเค ต่อไปตัว O O อ๋อ ตัว M ลากขึ้นลากลงลากขึ้นลากลงโอเค เก่งมากค่ะ หัวใจสีแดงระบายหัวใจเลยค่ะ I love mom
ใช่ ฮายามะ
หัวใจสีแดงอะไรค่ะ โอเค ตัว I สีฟ้าไหม โอเค I สีฟ้าเขียนตามเส้นที่หนูเขียนนะลูกโอเคตัว I
จ้ะ
O O A ต่อไปตัว M หนูก็เขียนตามที่หนูเขียน
ไม่
โอเคเขียนเองเขียนเอง โอเคระบายทั้งวงกลมเลยระบายให้อยู่ในวงกลมเลยนะโอเคไหม อย่าไปโดนหัวใจสีแดงนะรู้ไหมเดี๋ยวสีเปลี่ยนโอเคไหมคะระบายเลยให้คุณแม่ช่วยระบายได้ด้วยไหมคะ อายาระบายเองเหรอ
โอเคอย่าเอาจีบูแม่เอาจีอันนี้
สีบู คุณแม่สีบูใช่ไหมอายาระบายเลย ระบายทั้งแผงเลยได้ไหมคะ ระบายเลย
แม่อันนี้
อันนี้ ระบายเลยระบายทั้งแผงเลย ตัวไอระบายตัวไอ โอเค โอ้ช่วยโอเคเสร็จแล้วค่ะ โอเค อายาโชว์การ์ดให้ป๊าป๊าดูค่ะอันนี้ผลงานเอยานะคะ โอเคด้านหน้าเป็นยังไงคะโชว์ให้ป๊าป๊าดูสิคะด้านหน้าการ์ดเป็นยังไงเอ่ย เอยาโชว์ด้านหน้าการ์ดสิคะ แล้วไหนรูปคุณแม่กับเอยาอยู่ไหนเนี่ยเอยาชี้ให้ป๊าป๊าดูสิรูปคุณแม่กับน้องเอยาอยู่ไหน
แม่ยังอะไรอยู่นี่
อ๋อแม่กับเอยาอยู่นี่ใช่ไหมคะโอเคด้านหน้าการ์ดเป็นยังไงโชว์ด้านหน้าการ์ดสิ
เอาตัวดี
อ๋อนี่ด้านหน้าการ์ดใช่ไหมคะ อ๋อเช็ดเดี๋ยวแม่เช็ดให้ เช็ดโอเค โอ้ยวันนี้น้องเอยาก็ทำการ์ดเสร็จแล้วนะคะถ้ายังไงวันนี้นะคะเดี๋ยวต้องขอตัวนะคะไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เข้าบ้านไปเลยเข้าบ้านไปเลยกระโดดเข้าไปเลยปุ๊บ บ๊ายบายค่ะพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ